thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะไทยไทย Mouth to Mouth นะคะยังอยู่กับแป้งต่อในช่วงนี้ของเรานะคะ สายทางบ้านกลิ้งกลางเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะยังมีเวลารับสายกันได้อยู่นะคะรวมไปถึงทางด้าน Facebook ก็ขอเพลงเข้ามากันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ข่าวนี้ของเราแหมเรียกว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ มีกระแสข่าวเกิดขึ้นมากมายมีแต่ข่าวแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ คราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเรียกว่าความสวยก็ว่าได้นะคะ ของเพื่อนสาวนะคะ ชาวเก้งชาวกวางอย่างคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนั่นเองนะคะที่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เคยที่จะมีเรื่องมีราวกับใครนะคะ แต่โชคไม่ดีค่ะดันไปบังเอิญนะคะ ไปเที่ยวไปเจอกับร้านเดียวกันกับไฮโซหนุ่มท่านหนึ่งที่ควงดาราสาว ซึ่งกำลังตกเป็นกระแสข่าวดราม่าอยู่ตอนนี้นะคะแหมเจอไปเจอมาความหึงหวงคุณคะเขาบอกว่าโดนขวดฟาดเข้าไปที่ใบหน้าบริเวณจมูกช่วงนี้ กลางร้านอาหารที่พัทยาแห่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เรื่องราวข่าวนี้จะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ เจ็บแบบงงๆ รัศมีแขถูกไฮโซหนุ่มใช้ขวดฟาดหน้าจนเลือดกำเดาไหล โอ้นี่แหละท่านนี้เองสำหรับคุณรัศมีแขบางคนอาจจะจำชื่อไม่ได้พอเห็นหน้าปุ๊บอ๋อร้องอ๋อเลยนะคะ เรียกว่าย้อนกลับมานิดนึงค่ะสำหรับเหตุการณ์ในร้านอาหารนะที่พัทยาเนาะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เล่านะคะว่าคุณแขเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ยังอยู่คนละโซนกับไฮโซหนุ่มกันด้วย อีกฝ่ายนี่นะคะ ไม่รู้ว่ามีอาการมึนเมามาจากไหนหรือเปล่า จู่ๆเนี่ยปาแก้วลงบนพื้นก่อนนะคะ ก่อนจะเอาขวดเนี่ยฟาดหน้าลงไปโดนบริเวณจมูกนะคะทำเอาคุณแขเนี่ยนะคะเขาบอกว่าโอ้ตกใจแล้วก็ดาราสาวที่ไปด้วยนะคะ ก็บอกว่าตกใจหน้าเหวอเลย เพราะว่าคุณแขเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันเลยร่วมวงการกัน แต่ว่าโชคดีที่ทางคุณแขเองนะคะมีแค่อาการแบบถากๆฟกช้ำบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีอาการเลือดกำเดาไหลนะคะ ซึ่ง ทางข่าวเนี่ยก็บอกว่าจะไม่เอาความนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการเตรียมแถลงข่าวในวันที่ 9 กันยายนนี้ด้วยนะคะ ตอนแรกเนี่ยคุณแขก็เหมือนว่าจะไม่อะไร แต่พอเหมือนไปบอกเพื่อนๆแล้วเนาะก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยแก ต้องจริงจังหรือเปล่าเรื่องนี้ แล้วก็มีการติดเป็นแฮชแท็ก save รัศมีแขขึ้นมาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย พุ่งประเด็นไปที่ว่า เอ๊ะ แล้วทำไมไฮโซหนุ่มท่านนั้นเนี่ยถึงรู้สึกว่าอารมณ์ร้อนจังเลย เห็นบอกว่าคุณแขเนี่ยเดินเข้าไปทักกับดาราสาวท่านหนึ่งตรงนั้นเหมือนรู้จักกัน เอาแกมาทำอะไรไปเที่ยวเหรออะไรเงี้ย ถ้าปกติแต่ว่าทางด้านไฮโซท่านนั้นเนี่ยอาจจะไม่รู้จักคุณแขอาจจะคิดว่าเฮ้ย เป็นชายหนุ่มมาจีบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีอารมณ์ร้อนแรงเกิดขึ้นสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทางด้านของคุณแขเองนะคะได้ออกมาเปิดนะคะ เปิดเผยเรื่องราวผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่โดยคุณรัศมีแขเนี่ยก็บอกว่า เป็นสิ่งที่ได้พูดคุยนะคะน่าจะเข้าใจผิดอะไรแหละแต่ที่โดนเต็มๆเนี่ยเพราะว่าขวดเนี่ยมาฟาดบริเวณจมูกเลือดกำเดาเนี่ยไหลเลยส่วนเรื่องของการติดต่อมาขอโทษขอโพยเขาบอกว่าคือฝ่ายนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อมาจริงนะแต่ว่าเราเองเนี่ยยังไม่รับสายเพราะว่ายังไม่พร้อมคุยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องยืนยันว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วก็ต้องไป search Google ดูจะรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็นใครอะไรยังไงนะคะถามว่ายังให้ข้อมูลมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าต้องดำเนินเรื่องแจ้งความอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงกันละกันนะคะซึ่งทางด้านคุณแขเองเนี่ยนะคะโอ้โหเรียกว่า หลังจากมีข่าวนี้เนี่ยหลายๆท่านเลยในบรรดาเพื่อนดารานะคะก็มีการโพสต์ภาพคุณแขแล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะรวมไปถึงหลายๆท่านเห็นล่าสุดมีคุณแท็กพระรันยูด้วยนะใช่ไหมที่ออกมาโต้เดือดเหมือนกันนะมีทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็ออกมาโพสต์ค่อนข้างเดือดนะคะคือเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะมาดูอีกฝ่ายกันบ้างดีกว่าสำหรับทางด้านไฮโซหนุ่มนะคะคือคุณแชมป์นั่นเองนะล่าสุดเนี่ยเขามีการโพสต์ขอโทษนะคะทางด้านคุณแขออกมาแล้วแล้วก็บอกว่า ขอรับผิดชอบขอรับความผิดทั้งหมดนะคะแล้วก็ยังขอโทษไปถึงแฟนๆเพื่อนๆดาราท่านอื่นที่รักคุณแขอีกด้วยนะคะแล้วก็ เป็นข้อความใน IG ค่อนข้างยาวเหมือนกันเท่าที่แป้งเห็นมานะคะเขาก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยผมเองจะไม่วู่วามแบบนี้อีกขอโทษด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีการพยายามติดต่อหาคุณแขหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้รับสายนะคะแล้วก็มีการโพสต์ภาพเป็นสลิปเนาะที่โอนเงิน สำหรับค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณแขไปก็เป็นจำนวนเงินประมาณ 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะคนก็มาเม้นกันว่าแบบเฮ้ยแก ให้ไม่ขาดไม่เกินเลยเหรอรู้สึกว่าจะเป็นแบบ2498หรือประมาณนี้คือโอนไปจำนวนนั้นเป๊ะนะคะคนก็ไปเม้นกันว่าเอายังไงล่ะทำไมไม่มีค่าทำขวัญเหรอไม่มีค่านั้นค่านี้เหรออะไรเงี้ยนะคะคือค่อนข้างเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงกันอยู่ตอนนี้ด้วยนะไงก็รอติดตามกันเขาจะแถลงข่าวกันเนาะในวันที่ 9 กันยายนนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณรัศมีแขด้วยกันละกันนะคะขอบคุณข่าวกันด้วยนะคะกับภาพประกอบจากทางอินสตาแกรมของคุณรัศมีแขกันด้วยค่ะ
thaithai Mouth to Mouth.